ของการที่หลายคนหากว่าชมทีวีนะคะผ่านระบบดาวเทียมหรือว่าจานดำเนี่ยเมื่อวานหลังจากที่การทำงานของดาวเทียมไทยคมห้ามีปัญหาก็ทำให้เกิดกระแส เรียกว่าเป็นกระแสข่าวลือต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะประกอบกับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่ทหารได้ออกมาเรียกได้ว่าตบเท้านะคะแสดงท่าทีก็ทำให้หลายคนนั้นคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเป็นการซ้อมปฏิวัติหรือเปล่าเมื่อวานนี้หลายๆสถานีนะคะที่ออกอากาศผ่านระบบดาวเทียมนั้นเรียกได้ว่าจอดำไปเกือบทั้งวันทีเดียวนะคะซึ่งล่าสุดนั้นทางรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วนะคะบอกว่าสัญญาณโทรทัศน์ที่ขัดข้องเมื่อวานนี้จริงๆไม่เกี่ยวกับกระแสข่าวเรื่องการปฏิวัตินะคะอย่างที่หลายฝ่ายนั้นตื่นตูมนะคะแล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีนัยยะทางการเมืองแล้วก็ไม่ได้เป็นการลองเชิงความรู้สึกของประชาชนด้วยค่ะ นายสุเทพเทือกเทือกสุบรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายมั่นคงและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงเหตุสัญญาณโทรทัศน์ขัดข้องเมื่อวานนี้ว่าตนไม่ทราบว่าเป็นเรื่องของบริษัทไทยคมที่จะต้องชี้แจงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเป็นผู้ให้บริการเมื่อการให้บริการเกิดปัญหาขัดข้องหลายชั่วโมงก็ต้องชี้แจงส่วนที่มีการเชื่อมโยงกับเรื่องการเมืองและกระแสการปฏิวัตินั้นนายสุเทพบอกว่าอยากให้ทุกคนตั้งสติให้ดีอย่าไปเชื่อข่าวลือถ้าคนที่ไม่ถูกกดดันจนหวั่นวิตกก็ไม่ตื่นเต้นอะไรไม่ว่ารัฐบาลหรือกองทัพก็ไม่มีใครมีอำนาจที่จะสั่งตัดสัญญาณดาวเทียมแต่ในอดีตนั้นเป็นการดำเนินการด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเพราะมีการใช้โทรทัศน์ไปปลุกระดมแต่ถ้าเป็นกรณีปกติก็ไม่มีเหตุที่เราจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับบริษัทไทยคมและไม่ได้คิดที่จะไปดำเนินการอะไรอย่างไรก็ตามนะคะนายสุเทพยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการลองเชิงความรู้สึกของประชาชนเกี่ยวกับกระแสการปฏิวัติเพราะเชื่อว่าไม่มีเรื่องที่เกี่ยวพันแบบนี้ส่วนในอนาคตมีความจำเป็นที่ประเทศไทยจะต้องมีดาวเทียมสำรองหรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้เพราะมีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็เป็นเรื่องของดาวเทียมที่ทำเอาตกอกตกใจกันไปเมื่อวานหลายคนบอกว่าหงุดหงิดนะ จะดู เอ เอส ที วี ก็ดูไม่ได้
ค่ะ แม้แต่ที่
หงุดหงิดไปพักใหญ่ๆ